อู้ ยัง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยังไม่ได้ออกแรงเลย
โอ้ย
โอ้ยสวยไหมจ๊ะ
มาก เปลือกบางมาก
บางไหมลูก ลูกนี้เปลือกบางมาก ใครได้ไปชุดจุกไม่ไหวเลย จุกไม่ไหว กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีกจุกจุกไปเลย วันนี้วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม อู้ ใหญ่ไหมลูก
ใหญ่มาก
ใครอยู่ใกล้ๆนะ แวะมาเรียกหน้าร้านใครที่จะมาให้โทรมาถามก่อนนะวันนี้นะ ภาพจริงภาพจริงทุกคนผ่ากันจริงๆจังๆจุกๆไปเลย
เม็ดเล็กมาก
แล้วทีอย่างนี้ไม่มาถ่ายลงเหรอลูก โอ้ สวยมากเลยสวยมากเลยมาดูมาดูครูน้องก็หน่อย ย้ำก่อนว่าวันนี้ใครจะมาให้โทรมาถามก่อนเพราะว่าออเดอร์เยอะมากวันนี้ยังไม่ได้อัปเดตให้ลูกค้าเลย ออเดอร์เยอะมากอาจจะหมดนะคะลูกค้าถ้ามาหน้าร้านอาจจะหมดนะแนะนำให้โทรมาถามก่อนนะคะ ดูอีกดูอีก ค่ะกันตรงๆจะๆไปเลยลูกโอ้ย ภาพจริงนะคะภาพจริงนะ on the real ไม่มีตัดต่อนะคะ เอฟ ซี F ใจ เอฟ ซี F ใจ I love you too much so much
เหลือไหมยาย
โอ้ย ฮะ
เหลือไหมจะได้บอกว่าเหลือสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นเนื้อล้วนลูกเป็นลูกเป็นลูกอย่ากรอบหวาน
อืมเอ่อร้านอยู่สมุทรปราการค่ะตอนนี้ทุเรียนเป็นของเอ่อทับถินค่ะ
ถ่ายยังไงเนี่ยลูก หรือว่าพอแล้วหรือจะถ่ายยังไงต่อพวกเราทีมงานทีมงานตัดต่อไม่เป็น เน้นว้าวอย่างเดียว ว้า
แล้วแต่วันนะคะแต่วันนี้หมดแล้วค่ะถ้าพี่เกิดที่ตกต้องก็ต้องโทรมาถามวันต่อวันค่ะถ้าวันไหนมีทุเรียนเยอะก็แบ่งส่งให้ได้ค่ะแต่ว่าถ้าทุเรียนไม่เยอะก็ไม่ได้แบ่ง
ว อย่างนี้ได้ไหม
หนึ่งสอง
โอเคแล้วพี่จอยเรา อ่ะแบ่งพี่ฟ้ามั่ง อู้ยเขาไปถึงดาวอังคารแล้วเพิ่งจะได้เกิด
กิโลละร้อยแปดสิบบาทค่ะ